สวัสดีครับวันนี้จะมาบอกวิธีการปลดล็อก Path แพร่พันธ์นะครับ ก็วิธีการปลดล็อกก็คือต้องเล่นหายนะแห่งมวลแมลงให้จบก่อน สิบสาม บทนะครับ ส่วนเงื่อนไขในการปลดล็อกบทต่างๆครับ มันจะแตกต่างกัน ยกตัวอย่างเช่น Path อนุรักษ์นะครับ อนุรักษ์มันจะมีเงื่อนไขก็คือต้องจบบอสแมลงให้ได้ แล้วก็คะแนนตัวอนุรักษ์ต้องถึง สิบห้า ก่อนถึงจะปลดล็อกบทอนุรักษ์ ก็วิธีการดูคะแนนของแต่ละ Path นะครับ มันจะอยู่ตรงร่องรอยการพบพาน ก็มันจะอยู่ตรงนี้ ส่วนวิธีการเพิ่มคะแนนนะครับ มันจะอยู่ตรงเส้นทางผู้ก้าวเดิน ก็คือวิธีการเพิ่มก็คือต้องทำ quest ให้เสร็จก่อน พอทำ quest เสร็จปุ๊บ มันก็จะได้คะแนนของแต่ละ Path มา พอคะแนนของแต่ละ Path นะครับ ถึงตามเงื่อนไข ให้เริ่มสำรวจที่เลเวลไหนก็ได้ครับ ในโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแนะนำเป็นเลเวลหนึ่ง เพราะมันง่ายสุด พอเราตีหัวบอสแมลงเสร็จแล้ว ถ้าเงื่อนไขของการทำบทต่างๆของเราผ่านครับ มันจะขึ้นบทนั้นมา สมมุติว่าผมทำเงื่อนไขของลบล้างผ่าน พอตีบอสแมลงเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ พอสมมุติว่าคุณทำตัวของ สิบสาม บทจบแล้วครับ มันจะเป็น มันจะมีของภารกิจอีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นหายนะแห่งมวลแมลงตอนจบ อันนี้ก็ให้เล่นอีกรอบ พอเล่นอีกรอบเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นการปลดล็อก Path แพร่พันธุ์มา พอปลดล็อก Path แพร่พันธุ์แล้วเนี่ย มันก็จะสามารถเอาไปใช้ใน Simulate ปกติได้ ก็ประมาณนี้ครับ